สวัสดีครับผม พ้อกันกับพ่อไอซ์คือเก่าครับผม อันนี้องุ่นเขาแบบเพิ่นทดลองบ่ หรือจั่งใด ประมาณบ่ฮู้คือกัน นี่ คันบ่มุง คันบ่ปิดประตู ก็สิประมาณนี้ครับผม นี่ เห็นบ่ ยาบ่ฉีด สิมีแมง มีหนอนมาเจาะครับผม ก็สิประมาณนี้ครับผม โอ้ ซุมหัวก็เกิดก็มีเด้อ <laughs> เพีย เน่าหมดครับ ยาบ่ฉีด ปล่อยธรรมชาติ มีแต่ให้น้ำซื่อ ครับ ส้ม <laughs> นี่เห็นบ่ คันบ่มุงละ คันบ่เอาอิหยังผ้ามามุงมาหยัง บ่มีแนวมาแขวนกันไรกันแมงก็สิเน่าครับผม ส้มนี่ น้ำก็บ่เปิดมั้ง บ่ส้มปานใด แมงวันทองหลายครับผม มาเจาะ เจาะแล้วเน่าไป ครับ บ่แต่งบ่หยัง บ่หยัง ปล่อยธรรมชาติ ประมาณนี้ครับผม สวนองุ่นนายจ้างบ้านอื่นเนาะครับผม มาได้ชมครับ เอา สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม